อาจารย์มาอาจารย์มา
ส้มตำมาโอ้โห พี่
เอามาเสร็จเรียบร้อยเป้าเชิญเชิญ
ได้แล้วเป้า
เชิญเชิญเอาครกต่อไป
เอาเลยมา ต่อไปตาม
เชิญ
จานเท่าไหร่ยะ
700
ฮะ ส้มตำ700 บาท
ใช่
ฆ่ากันตายดีกว่าโหดเกิน
อ่ะ ของที่ฉันใช้เนี่ยพรีเมียมทั้งนั้นเลยมะละกอของฉันใช้มะละกอฮอลแลนด์
โอเค
เออเลิศ
พริกของฉันที่กลิ่นฉุนขนาดนี้เป็นพริกจากบราซิล
บราซิล
เลิศ
ครกนี่จากอังชิลา
โอ้โห เดี๋ยว ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศอะไรอ่ะ
ทำไมต้องถามให้มันยุ่งยากอ่างศิลา
เหมือนมาจากเมืองนอกอ่างศิลา
ฟังนะเป้าทุกอย่างแพงหมดโดยเฉพาะมะนาวที่ใส่ให้เป้าเนี่ยเป็นมะนาวนี่ มะนาวค่ะเรียกว่า finger lime ทำหน้าตกใจมาก
ไม่เคยเห็นมะนาวหน้าตาแบบนี้จริง
อยากเจอต้นไหม ต้นเป็นหมื่น
ๆฮะ
ดูหน้าสิไปดูกันค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยมะนาวแพงแพงค่ะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบ่นกันอุบเชียว วันนี้เจ๊เลยจะพาไปหาอะไรมาทดแทนมะนาวกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะเขากำลังฮอตเฟอร์เวอร์วังในอินเทอร์เน็ตกันเลยทีเดียวค่ะ หน้าตาเธอดูซะก่อน ทั้งแปลกทั้งแหวก มันคือลูกอะไรคะคุณพี่
ชื่อจริงๆของเขาคือ finger lime หรือมะนาวนิ้วมือ ลักษณะลูกของเขาก็จะคล้ายๆนิ้วมือเราจะเห็นว่าเขาจะมีความเรียวยาวเห็นไหมฮะ จะมีความเรียวยาวลักษณะแบบนี้ฮะเป็น finger นะฮะโดยรูปร่างแล้วเนี่ยเราจะเรียกเขาว่ามะนาวคาเวียร์เพราะลักษณะเขาเหมือนกับไข่คาเวียร์
นี่คือพี่สมเจตค่ะ อาชีพหลักพี่แกเนี่ยเป็นพนักงาน TOT แต่อาชีพเสริมเนี่ยสิคะน่าสนใจเลยทีเดียว พี่แกปลูกมะนาวคาเวียร์ขายค่ะ ซึ่งพี่เขาพาข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจากออสเตรเลียนู่นละค่ะ ว่าแต่ว่ารสชาติเนี่ยจะเปรี้ยวจัดเหมือนเจ๊ เอ้ย เหมือนมะนาวบ้านเราหรือเปล่าคะคุณ
รสชาติคือเปรี้ยวหอมนะฮะแต่ที่สำคัญคือในความเปรี้ยวนะมันซ่านขึ้นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลามันเปาะปุ๊บมันจะเปาะขึ้นจมูกเลย ได้ยินเสียงไหมฮะ เปาะเปาะแล้ว หอม
ที่สำคัญเจ้ามะนาวคาเวียร์เนี่ยค่อนข้างจะราคาแพงเอามากๆเลยล่ะค่ะ ขายกันตามท้องตลาดเนี่ยก็ปาเข้าไปถึงกิโลกรัมละ 2,700 บาทเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ ว่าจะแพงขนาดนี้
ที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มมันมีอยู่น้อยมากจากออสเตรเลียนี้ราคาโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณที่ 1,600 บาทแล้วก็มาผ่านกระบวนการขนส่งเอ่ยอะไรเอ่ยอีก
ถึงแม้มะนาวคาเวียร์เนี่ยจะสามารถปลูกเองได้แล้ว แต่ราคาก็ยังไม่ได้ถูกลงเลยนะคะคุณ ซึ่งที่ยังแพงอยู่เนี่ยพี่เขาก็บอกว่าเพราะว่าต้นพันธุ์ยังราคาสูงอยู่ค่ะ ที่สำคัญผลผลิตยังไม่พอขายด้วยล่ะค่ะ นอกจากจะสร้างรสสัมผัสในการกินให้แตกเปาะในปากแล้ว เจ้ามะนาวคาเวียร์ยังเป็นพระเอกในเมนูอาหารตามโรงแรมหรูอีกหลายจานเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าสวยทั้งรูปจูบก็หอมจริงๆค่ะ
ตัวนำเลยคือ Red Champagne เพราะเอาไปผสมเครื่องดื่มไปผสมค็อกเทลได้ด้วยแล้วที่สำคัญก็คือ อาหารคาวหวานก็ได้หมดเลยนะฮะตัวนี้แล้วสีสดสวยมาก
วันนี้เจ๊แหวงมาถึงที่ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะพี่สมเจตเลยจัดเมนูบ้านๆรสแซ่บโดนใจมันคืออะไรคะคุณพี่
วันนี้เรามีเมนูพิเศษจริงๆเป็นเมนูบ้านๆแต่ไฮขึ้นมาเลยก็คือ น้ำตกหมู finger lime
น้ำตกหมู finger lime วิธีทำง่ายนิดเดียวค่ะแค่นำคอหมูอย่างดีมาย่างให้นุ่มเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำปรุงสูตรพิเศษของพี่สมเจตเขาละค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่พริกป่นตามด้วยข้าวคั่วโรยหน้าด้วยหอมแดงต้นหอมผักชีสะระแหน่เท่านี้เป็นอันเสร็จค่ะแต่ยังไม่สมบูรณ์นะคะต้องมีพระเอกของเรื่องด้วยมะนาวคาเวียร์
กัดไปมันแตกแบบ
เปาะ
เป๊าะเป๊าะ
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะสัมผัสความป๊อของมะนาวคาเวียร์ก็ลองสั่งพี่สมเจตไปป๊อที่บ้านเล่นๆสักโล2โลก่อนก็ได้นะคะเพื่อจะฟินแบบพี่สมเจตเขาละค่ะแต่ย้ำนะคะว่าเขาขายกิโลกรัมละ 2,700 บาทเท่านั้นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบีบแล้วมันจะไหลออกมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นี่นี่หนึ่งลูกนะคะตกราคา
150 ถึง200ค่ะ
ห นึ่งลูกนะคะหนึ่งลูก เป็นไงมันเปาะไหมมันเปาะไหม
นี่ นี่ร้อย
คือมันมีความเปรี้ยวนิดๆผสมแล้วมันมีป๊อปป๊อป๊ออยู่ในปากเราด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใส่อะไรได้อีกใส่สลัดต้องลด
ในสลัดก็น่าจะใส่ได้ น้องว่าใส่ได้ทุกอันนั่นแหละ
หนูจะบอกเรื่องของราคาต้นชนิดหนึ่งก่อนไหนๆพี่ก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว
อ่ะเท่าไหร่ เท่าไหร่
ต้นเล็กนี่นะคะ 1,500
ฮะ
ฮะ
เอานะพี่นะ
อันนี้เหรอ
1,500 ค่ะพี่
ต้นใหญ่
20,000 เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าอยากจะลองเอาไปปลูกบ้างนะคะก็ติดต่อพี่สมเจตได้
ทำไงคะ ได
ค่ะ
ค่ะแหมอ้ยากจะรวยอยากจะแบบว่าลองเอาไปทำบ้างพี่สมเจตก็ยินดีนะคะอ่ะเห็นของแปลกแล้วค่ะช่วงหน้าเราจะพาไปดูตลาดขายไอเดียกันบ้างเห็น
ต่อ
ที่ไหนที่ไหน
แล้ว ยังไม่บอก
อุ้ยตาย
เอาตาย
เจ๊ต้องชอบแน่ๆอาจจะอยากกลับไปเป็นนักเรียนใหม่จะเป็นที่ไหนสักครู่เดียวค่ะ หนูว่าอร่อยอย่างเงี้ย